สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอ ผลงานที่ได้จากการทำกิจกรรมของโครงการพัฒนา ทักษะครูอาชีวศึกษาด้านการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ ก็ ในการอบรมครั้งนี้นะคะเราก็จะ ได้เรียนรู้ ใน โปรแกรมหรือว่าแอปพลิเคชันหลายๆตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ทู วี Room YouTube Google Meet Google Classroom แล้วก็ Kahoot รวมทั้งใช้ Microsoft Teams ด้วยนะคะ มาดู อันแรกนะคะมาดูอันแรกที่จะ อธิบายให้ฟังว่าได้อะไรไปบ้างนะคะแรกก็คือการใช้งาน Deep นะคะ Deep เนี่ยก็จะเป็น ตัว Single Sign-On นะคะที่เป็นตัวยืนยัน ตัวบุคคลนะคะแล้วก็สามารถล็อกอินได้ในครั้งเดียว นะคะแล้วก็สามารถใช้งานได้หลายระบบซึ่งซึ่งใน การอบรมครั้งนี้เราก็จะใช้ร่วมกับ Google แล้วก็ Microsoft นะคะโดยผ่าน at sign o w e c dot m o e dot go dot t h นะคะซึ่งเป็น ตัว domain name ของ กระทรวงศึกษาธิการนะคะ ตัวต่อมาก็คือ ทู วี Room นะคะ ทู วี Room เนี่ยก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ในการประชุมนะคะแล้วก็เราก็สามารถนำไปปรับใช้กับการเรียนการสอนโดยการสอนออนไลน์นะคะก็จะทำให้เรากับนักเรียนนะคะได้พบกันแล้วก็สามารถปฏิสัมพันธ์กันได้นะคะ ตัวต่อมาก็จะเป็นตัว YouTube นะคะที่จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราสามารถผลิตสื่อแล้วก็สามารถออนไลน์ให้กับนักเรียนได้รวมทั้งสามารถลิงก์ เข้ากับตัว แอปพลิเคชันอื่นๆได้ด้วยนะคะซึ่ง ครั้งนี้นะคะก็สามารถสร้าง channel ของตัวเองนะคะสามารถบันทึกวิดีโอแล้วก็อัปโหลดวิดีโอลงไปใน channel นะคะ ต่อมาก็จะเป็น Google Meet นะคะซึ่งเราก็จะใช้ตลอดการอบรมในวันนี้เลยนะคะ Google Meet เนี่ยก็คือการ ประชุมทางวิดีโอนั่นเองนะคะสามารถพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็สามารถแชท นะคะ ร่วมกันได้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะนี่เป็นหัวใจสำคัญนะคะคือคือ Google Classroom นะคะที่คุณครูทุกคนเนี่ยจะต้องทำเป็นห้องเรียนของเรานะคะแล้วก็จัดให้นักเรียนเนี่ยสามารถเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ เอ่อสามารถ ทำงานที่เรามอบหมายให้นักเรียนนะคะสามารถส่งผ่าน Google Classroom ได้นะคะ ต่อมาเป็นตัวที่จะช่วยให้การจัดการเรียนการสอนเนี่ยมันสนุกนะคะเป็นการจัดการเรียนการสู่การการเรียนการสอนที่เป็น active learning นะคะนักเรียนสามารถเข้ามามีส่วนร่วมและก็สนุกไปกับการเรียนการสอนได้ ด้วยการใช้เกมนะคะแล้วก็เป็นการแข่งขันนะคะเพื่อให้นักเรียนเกิดการตื่นตัวแล้วก็มีประโยชน์ในการเรียนนะคะตัวสุดท้ายคือ Microsoft Teams นะคะซึ่งก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับ ตัวที่เราใช้นะคะก็คือคล้ายๆกับ คล้ายกับกับกับ Google Meet นะคะคล้าย Google Meet นะคะก็เป็นลักษณะการประชุมเหมือนกันนะคะแล้วก็สามารถ พูดคุยติดต่อกันได้นะคะ ก็ สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นความรู้ใหม่นะคะที่ได้จากการอบรมในครั้งนี้ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนได้นะคะซึ่งก็ต้องขอขอบคุณท่านวิทยากรทุกท่านนะคะที่ให้ความอนุเคราะห์นะคะแล้วก็ให้ความ เป็นกันเองนะคะในการ อบรมครั้งนี้ต้องขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะ